ครับ และแล้วนะครับ สิ่งที่ผมได้พูดไว้นะครับ ก็เป็นจริงตามนั้นนะครับ มีเพื่อนเราหลายคนหลายช่องนะครับที่ ได้เครื่องมือการตั้งค่าโฆษณาใน stream นะครับ หลังจากที่เราตั้งค่าไปแล้วนะครับ จะ ตรวจสอบโดย ทีมงานของ Facebook นะครับ ซึ่งเป็นเจ้าหน้าที่เป็นคนนะครับ จะทำการตรวจสอบ นะครับ ส่วนมากนะครับ ส่วนมาก จะไม่ผ่านนะครับ จะไม่ผ่าน มันมีผลแล้ว นะครับ ฉะนั้น ท่าน ทำอะไรไว้นะครับ ท่านทำอะไรไว้ในเรื่องของ การละเมิดกฎ กติกาของเขา นะครับ ไม่เป็นไปตามนโยบายของเขานะครับ เช่นการใช้ เสียงเพลง ลิปซิงค์ดนตรี ลายน้ำเหมือนที่ผมพูดไว้ นะครับ สิ่งเดิมๆสิ่งเก่าๆแบบนี้ นะครับ ถึงแม้จะได้การตั้งค่าแล้ว ก็ไม่ผ่าน นะครับ ไม่ใช่ว่าจะ ทุกอย่างครบตามเกณฑ์ นะครับ แล้วได้ตั้งค่าเครื่องมือแล้วต้องผ่าน ผิด ไม่ใช่ นะครับ ตอนนี้กระทบหลายช่องแล้วก็ท้อไปเยอะ นะครับท้อไปเยอะแล้วถึงขั้นปิดโหมดมืออาชีพไปเลย เยอะแยะ นะครับ อันนี้คือผลกระทบที่เรา ไม่ทำตามกฎนโยบายของเขา นะครับ ซึ่ง เขาก็ ระบุไว้ชัดเจน นะครับ หลายๆท่าน ก็ ลองนำไปพิจารณาดูว่าจะเดินสายไหนจะไปทางไหนแนวไหน นะครับ หากอยากได้เครื่องมือ ตั้งค่าเพื่อโฆษณาเข้าแล้วมี รายได้ตรงนี้ นะครับ หากท่านยังละเมิดนะครับ ในเรื่องของคลิปวิดีโอหรือกฎชุมชนนะครับ โฆษณาในเรียว ก็ไม่ต้องคิดนะครับ ก็ไม่ต้องคิดถึง เสียเวลาเปล่านะครับ มันไม่ได้ นะครับ แล้วกฎเกณฑ์เขาตอนนี้เขาเข้ม นะครับ ในเรื่องของ การที่จะได้รับเชิญจาก Facebook เพื่อไปเป็น partner ของเขา ร่วมงานกับเขา นะครับ คลิปวิดีโอของท่านมันต้อง เป็นตัวตนเป็นต้นฉบับของท่านจริงๆ นะครับผม ฉะนั้น ก็มาอัปเดต นะครับ วันนี้ ผมมาอัปเดต ให้ทุกๆท่านได้รับฟัง นะครับในเรื่องของ ข่าวสาร นะครับ วันนี้เป็นวันที่ 6 นะครับ การตรวจสอบเข้มข้นนะครับเริ่มปิดทีละช่องทีละช่องแล้วนะครับ อันนี้แหละที่ผมเคยบอกทุกท่านว่า ท่านจะเสียเวลา นะครับท่านจะเสียเวลา สำหรับที่ ปฏิบัติผิดๆ นะครับตามที่ผมกล่าวมาหลายๆคลิปหลายๆคลิปผมจะเน้นย้ำ เกือบทุกคลิปนะครับบางท่านดูผมก็หัวเราะ นะครับหัวเราะอันนี้ผมเข้าใจ แต่ผมออกมา บอกมาเตือนนะครับในเรื่องของประสบการณ์ที่ผมผ่าน นะครับทั้งใน YouTube ทั้งใน Facebook ก็2ช่องนะครับในเพจด้วย นะครับก็เลยนำประสบการณ์ตรงนี้มาเล่าสู่ท่านฟัง นะครับว่า ควรเดินไปแนวไหนควรทำแบบไหน นะครับผม ก็ให้ทุกท่านโชคดีแล้วก็ได้เครื่องมือมาตั้งค่าแล้วก็โฆษณาเข้าแล้วก็มีรายได้ทุกท่านนะครับผมก็สวัสดีครับ